นี่
แรงไม่แรงแต่ว่ามันก็แรงแล้วมันก็ไม่แรง
เฮ้ยหนักฮอต โหหน้ามาเฉย
มาไปกลางเว้ย
มันมีอันตีแล้วเหรอวะ เฮ้ยหมู
แล้วเดี๋ยวมันเฮ้ยมันมีแล้วเหรอ มีอันติได้ไงวะมา
นี่ไง เฮ้ยกูฟิกติด
เฮ้ยเป็นวะ ยิมแม่ง เราน่าจะเจอหน้ามันสี่ห้า
โหเจ็บจัด โอ้เชิดทันไหมเฮ้ยทันปะ อ๋อ
กูวิ่งแบบพอหนีม้าได้ เวลาโดนแปะก็แบบพอหนีได้
เฮ้ยเจ็บเฮ้ยม้ามาไงวะ เฮ้ยมีวับด้วยวะ บ้าเปล่ามา
เฮ้ยกูว้ามา ไอ้เหี้ย ไม่ว้าแล้ว
สู้ขอแม่นๆโอ้ไม่โดน
เหี้ยม้า กูดูม้ามันเกิด2-1แล้วมันก็ตีกูที
หุ่นคอร์ครึ่งหลอด เฮ้ยใครมาวะ
มาอยู่นี่
สิ่งเดียวแตก
ไอ้ขี่ม้าทีเดียวมันฆ่ากูตายเลย
เฮ้ยมาว่ะ เจบี้ เฮ้ยพี่ปีเตอร์ชวนไหมหายไหม
เจอตัววะ
เดินวับกันไปก่อน เฮ้ยมันขี่ม้า
หนึ่ง
ชิบหายแล้วกูว่าวคนเดียวเลย เอานะครับ เฮ้ยวิ่งไปเจอใครแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันโดดว่าวได้ยังไงวะ
ใครทักเมาเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหชัดเจนเลย ไปมาไปแล้ว
เฮ้ยมันมาหมดทุกคนเลย
มันอันตีไปยังวะ
ไม่มีใครติดเลย
เฮ้ยโหดีเนอะ
เมื่อกี้แล้วกูทำไมกูถึงเดินไปเลนล่างวะ
นี่ไง ฮา <laughs> โดน
ไอ้คนหาแล้วลูกไม่ยิงไอ้ลูกไม่ยิงจากไหนวะเมื่อกี้กูไม่เห็นตัว โอ้โห ไอ้กีฬามาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยมหลบได้เหรอ ร้อยเลย
หลบติด
กูยืนมองหน้าอะไรมันต้องโดดมาแน่นอน
ทำไมไม่โดดไม่โดนกีฬา
โอ้โหตียังไม่มาเว้ยจะมาละ3 วิ เฮ้ยความเข้าไว้ โอ้โหโดดไม่โดนไบโออ่ะแม่งเสียดายไหม20 วิอ่ะ เฮ้ยใครมาวะ ชิบหายแล้ว
เนี่ยมันเรียกพวกมาแล้ว
เฮ้ยมาล้างแค้นกูไอ้เหี้ยคิววิ่งเร็วหน่อย
อะไรเนี่ยนี่เหี้ยหายเหรอ
เฮ้ยแม่นทีนี่วะ
กระสุนแม่งโคตรแม่นเลยตัวนี้ แต่ได้กูเล่นกับโผล่มาเนี่ย
เฮ้ยแม่นดีนี่วะ
เฮ้ยมันแม่นจริงเว้ย แต่เสียดายกูเล่นตัวกระโปรงนะ มาไม่เอาเยอะเกินตอนต้นเกม
เออเดี๋ยวเอ้ยออกแต่เลือดมา
กันล่างอยู่นะกูกันล่างอยู่
โอ้ตาย
มาบ้านแล้ว
โอ้โหนาคอสตัวเดียว งั้นหมดอะ เฮ้ยเฮ้ยโดนเลย
ให้
แม่ง
ไม่ออกเคียวอ่ะ
ชุดเนี้ย
กำลังตามไปกำลังตามไปวิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน
เฮ้ยเชี่ยสูเอาวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาจบอย่างเงี้ย <laughs> บ้าแล้ว
ไม่มี ไฟเสียแน่เลย